Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy Birthday นะบอส โตขึ้นอีกปีแล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง
พี่นาวก็จะอยู่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสเสมอนะครับ สู้ๆนะ
Happy Birthday นะบอส มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอให้เป็น 17 ปีที่ 17หรือ18นั่นแหละค่ะ ขอให้เป็นอายุปีนี้ที่ดีมีความสุขมาก
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้น้องบอสมีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ keep fighting ไว้นะ สู้ๆ น้องบอสทำได้อยู่แล้ว ที่สำคัญอย่าลืมยิ้มเยอะๆนะ I love you.
ก็ดูแลตัวเองด้วย ก็แบบว่าช่วงนี้ก็นั่นแหละโรคโควิดระบาดอะเนาะก็ดูแลตัวเอง อย่ากินนมเยอะนะเดี๋ยวสูงเกินไปไม่ได้ เป็นเด็กยักษ์ของทุกคนนะคะ
Happy Birthday ครับคุณ CEO ขอให้ตาบอสมีความสุขมาก ๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา มีแต่คนดีๆ รอบตัว แล้วก็ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง จะทุกข์จะสุขก็จะมีลิโมอยู่ข้างๆเสมอนะ
สวัสดีค่ะ Happy Birthday บอสนะคะ ปีนี้ก็อายุ 17 ปีแล้วก็ ขอให้งานเข้ามาเยอะๆ ปังๆ จะรอติดตามผลงานนะคะ Happy Birthday บอสนะ
ยิ้มของเธอคือเหตุที่ทำให้ใจสั่น ชอบมองมันกว่าสิ่งไหน ฉันชอบมองจึงอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มไม่หายไป
Happy Birthday นะ เด็กเล็กของมัมหมี
เห็นแววตาเธอเปลี่ยนไม่เคยคุ้นเลย
พี่ปุ้ยฝ้ายขอให้น้องบอสมีความสุขมากๆคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะ มีแต่รอยยิ้มในทุกๆวัน
ฉันเฉยเมยได้อย่างไร
ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหน พี่ปุ้ยฝ้ายจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอเลย
ก็ฉันชอบเธอ
สู้ๆกับทุกเรื่องนะ
จึงอยากจะคอยช่วย
ก็ Happy Birthday นะ
ให้ความเศร้าเธอหายไป
ขอให้เธอมีความสุขมากๆ มีคนรักเธอเยอะๆ ก็ยังมีชาวลิโมคอยเป็นกำลังใจให้เธอตลอด
รู้ ไหม เธอ
แล้วก็เธอทำอะไร
ว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน
ก็ทุกคน รอ support เธอเสมอ support ในทุกทางไม่ว่าจะเรื่องไหนๆนะ ขอให้เธอ
ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยฉันยิ้มได้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะในวันเกิดปีนี้
ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คนเดียว ไม่บอกฉ
Happy Birthday นะบอส ขอให้บอสมีความสุขมากๆ ขอให้บอสยิ้มได้ในทุกๆวันเลย แล้วก็เราอยากให้บอสมั่นใจในตัวเองเยอะๆนะ เราชอบเวลาบอส on stage มาก ไม่ว่าบอสจะเลือกทางไหนบอสจะมีเราเสมอ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของบอสนะ ขอให้บอสได้ทำสิ่งที่บอสอยากทำ เราจะคอย support บอสอยู่ตรงนี้ สู้ๆนะ สู้ๆกับทุกเรื่องครับ รักนะ
Birthday นะครับตาบอสขอให้ตาบอสมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับ เป็นเด็กดีแล้วก็เป็นรอยยิ้มของชาวลีโมนะครับ ถ้าวันไหนตาบอสเหนื่อยตาบอสท้อตาบอสก็หันกลับมาเอากำลังใจกับชาวลีโมได้นะครับผม ก็ขอให้เดินตามฝันและสำเร็จนะก็ขอให้ไปถึง ฝันของตาบอสที่ตั้งไว้นะครับมีแต่เป็นลิมูซีนที่คอยส่งตาบอสไปถึงฝันนั่นเองมีจะคอย support ตาบอสที่ตรงนี้นะครับ
รู้ไหมเธอว่าทุก
Happy Birthday นะตาบอส มีความสุขมากๆนะ แล้วก็อย่าสร้างรอยยิ้มแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็จะคอย support ตลอด มีผลงานอะไรก็จะคอย support ตลอดเลยนะครับ Happy Birthday นะครับ
Birthday ค่ะบอสสุขสันต์วันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้ปีนี้เธอนะมีงานเยอะๆเลย แล้วก็คนรักเพิ่มขึ้นแบบทั่วโลกอย่างนี้ ก็ขอให้สมหวังในเรื่องทุกเรื่องนะคะ ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเธอเยอะๆเลย ก็ อันนี้ก็ถ้าเรามีโอกาสเราจะไปหาเธอให้ได้นะ
祝你生日快乐สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่บอสก็ขอให้พี่บอสมีความสุขมากๆนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาค่ะขอให้พี่บอสเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พี่บอสก็อย่าลืมยิ้มเยอะๆนะคะแล้วก็ขอให้มีคนรักพี่บอสเพิ่มขึ้นอีกเยอะๆเลยนะคะส่วนทางนี้ก็จะ support แล้วก็รักพี่บอสมากๆเหมือนกันนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะบอส ขอให้มีคนรักมากขึ้น เยอะๆ สุขภาพแข็งแรง ยิ้มเยอะๆ ทานอะไรก็อร่อย มีความสุขในการใช้ชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็สมหวังในสิ่งที่หวังนะลีโม่คนนี้จะคอย support บอส จะคอยมองบอสเติบโตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ Happy Birthday ครับ
Happy Birthday จ้าบอส ก็วันเกิดปีนี้ขอให้บอสมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ มีงานเข้ามาเยอะๆ เป็นที่รักของทุกๆคนนะ เราเชื่อว่าในอนาคตบอสจะเป็นศิลปินที่ดังที่สุดนะ ก็พยายามต่อไปนะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าท้อก็มาขอกำลังใจจากแฟนคลับได้เสมอนะคะ บ๊ายบาย
HBD นะคะบอสก็โตขึ้นอีกปีแล้วก็มีคนรักมากขึ้นแล้ว ก็ขอให้การงานดีๆ ปังๆ เงินทองไหลมาเทมา บอสมีความสุขมากๆ เป็นรอยยิ้มของพวกเราไปนานๆนะคะ ก็บอสยิ้มเยอะๆนะคะ รักบอสมากๆนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะบอส วันเกิดปีนี้ขอให้บอสสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีคน support สนับสนุนบอสเยอะๆ พี่เบิ้มเป็นกำลังใจให้บอสเสมอนะ
สุขสันต์วันเกิดนะบอส ปีนี้ก็17แล้วมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นปีที่ดีของแก ขอเป็นวันที่ดีของแก เราก็จะคอย support แกอยู่ตรงนี้ เราจะคอยติดตามผลงานแกตลอดไปเลยนะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องบอส ขอให้น้องมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโควิด ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆ ขอให้มีคนรัก คนเอ็นดู มีแฟนคลับเพิ่มขึ้น ขอให้งานที่เข้ามาดังเป็นพลุแตกทำให้น้องเป็นที่รู้จักในวงกว้างและมีคนรักเพิ่มขึ้น และขอให้ชีวิตนี้น้องมีแต่ความสุข มีแต่เสียงหัวเราะ และก็มีแต่รอยยิ้มที่ดีๆแบบนี้นะคะ
Happy Birthday นะคะพี่บอสขอให้พี่มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยเนาะแล้วก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆเลยนะคะยิ่งโตยิ่งหล่อหล่อจนลิโมทุกคนต้านไม่ไหวหัวใจวายตายนะคะแล้วก็ ขอให้ มีเงินเข้ามาเยอะๆนะคะเงินทองไหลมาเทมาเลยแล้วก็ เหนื่อยพักผ่อนด้วยนะคะก็ อยู่เป็นรอยยิ้มของลิโมไปนานๆนะคะ
Birthday to you นะคะ คุณCEO สุดหล่อ ก็ขอให้วันเกิดปีนี้ของบอสนะ มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะนะ มีคน รักบอสเพิ่มขึ้นเยอะๆๆเลย แล้วก็ จะคอย support แบบนี้ไปตลอดนะ ดูแลสุขภาพด้วย
ก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่หวัง ก็จะคอยอยู่ support แบบนี้ไป นานๆนานๆนานๆเลย Fighting
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yo บอสก็ Happy Birthday นะ มีความสุขมากๆ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ หยุดสูงได้แล้ว แล้วก็มีความสุขมากๆนะ
Happy Birthday บอสก็มีความสุขมากๆนะวันเกิดปีนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้หล่อๆขึ้นไปอีก จากที่หล่ออยู่แล้วนะ แล้วก็รวยๆเฮงๆนะ อย่าลืมพี่นะรักนะ ลูกบอส
Happy Birthday นะบอส ก็มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้งานเข้าแบบปังๆเลย ไว้เจอกัน รักมากๆคนนี้ เอ้ย รักต้องแบบนี้
Happy Birthday นะครับน้องบอสก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ก็พี่ฟิวคิดถึงน้องบอสมากๆเลย ก็อยากให้น้องบอสเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต แล้วก็ประสบความสำเร็จกับทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็ อย่าลืมคิดถึงพี่ฟิวคนนี้นะฮะน้องบอสไว้มาเล่นเกมด้วยกันนะครับเราเล่นเราเล่น ก็อยู่กับบอสมาในรายการก็หลายหลายหลายทีมนะครับ หลาย EP แล้วก็รู้สึกว่าบอสเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็เป็นน้องที่แบบนิสัยดีกับฟิลมาตลอดต่อให้ฟิลจะแกล้งน้องยังไงน้องก็ไม่เคยโกรธอะไรอย่างนี้ก็ ยังไงก็นั่นแหละครับ ขอให้น้องเจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่งานดีๆ มีงานไหลมาเทมาตลอดรวยๆร่ำๆหล่อๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จุ๊บๆ
สวัสดีเพื่อน วันนี้ก็มา Happy Birthday น้อง boss กันเลยครับ วันนี้น้อง boss ได้ข่าวว่ามีงานเยอะเลยสิไม่ชวนเพื่อนเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่กินข้าวด้วยกันเลยนะ วันเกิดอะพาไปเลี้ยงข้าวด้วยนะจ๊ะขอให้มีความสุขมากๆนะเพื่อน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ ขอให้ร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆนะจ๊ะ มั่งมีมั่งมีจ้า Happy Birthday นะจ๊ะน้องบอสไว้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะจ๊ะนี่เป็นไงพูดดีปะ
บอสสุขสันต์วันเกิดนะไว้เจอกันมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โยบอส17แล้วเนี่ยก็สุขสันต์วันเกิดนะเว้ยก็ขอให้โตขึ้นไปอีกนะ แต่ไม่ได้หมายถึงส่วนสูงนะครับพอแค่นี้พอนะเดี๋ยวสูงไม่ทัน ก็ขอให้แบบว่าโตขึ้นในแบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะแล้วก็ขอให้งานเข้าเยอะๆปังปังปังแล้วก็ที่เราคุยกันไว้ก็ขอให้มันประสบความสำเร็จนะเว้ย นั่นแหละเชื่อว่าทำได้ ก็ขอให้สอบไอเอลให้ผ่านด้วยยังไงเดี๋ยวช่วยติวไว้เจอกัน
Hey boss, how's it going? Hope everything's okay. Sorry I cannot be there this year. So hoping that maybe next year we can celebrate your birthday together. So just want to wish you a happy birthday. 17 now, so you enjoy your day and hope you have a fun time with everyone. You take care. Bye.